بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิฮริสอะลามายันฟะอุกะจงแสวงหา จงไขว่คว้าจงทุ่มเท กับสิ่งที่มีประโยชน์ซึ่งทางเชคอับดุลเราะห์มานอัสซอดีอัสซะดีเนี่ยได้อธิบายคำว่าสิ่งที่มีประโยชน์นั้นก็คือหนึ่งอิลมูสองอามัลุน ความรู้แล้วก็การปฏิบัติอามานที่ดี ดังนั้นวัลอัมรวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าอามานสิ่งที่เราทำน่ะจะดีได้ ต้องมีจิ๊กซอว์องค์ประกอบอะไรบ้างนะ วะอัมัลอัมรุซานีอันหนึ่งประเด็นที่สอง วะฮุวะอัลอามัลุศอลิฮ์ก็คืออามานการกระทำที่ดีด้วยไม่ใช่ ทำอย่างเดียวต้องทำแล้วสิ่งนั้นต้องดีด้วย หลักในอิสลามเราจะเป็นหลักใหญ่เลยก็คือคุณภาพเนี่ยสำคัญมากกว่าปริมาณนะ ฟาฮุวะอามานที่ดีนั้น อัลลซีญะมะอะอัลอิคลาศลิลละห์สิ่งที่รวมระหว่างสองสิ่ง คือสิ่ง การกระทำที่มีจิ๊กซอว์สองข้อนี้อยู่ในนั้น อัลอิคลาศลิลละห์หนึ่งต้องอิคลาสต้องมีความบริสุทธิ์ใจนะเนียตเจตนาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ หัวใจของอามานสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์หรือว่าอาดะห์ก็ตามเนี่ยอิคลาสเนียตต้องใส่ไปต้องบริสุทธิ์ หมุดต้องปักไว้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในกุรอานหลายอายะห์เลย อัลลอฮฺสร้างเรา สร้างเรามาให้มีให้มีชีวิตมีการเป็นมีการตายเนี่ยลียับลุวะกุมอายุกุมอะห์ซะนุอามัลา อะห์ซะนะอามัลา มีอามานที่ดีเนี่ยซึ่งบรรดาอุลามะได้คำอธิบายคำว่าอะห์ซันในที่นี้ที่ดีที่สวยงาม นั่นก็คือว่าอัคลาสุอามัลาอามานอิบาดะห์ที่ มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจมากที่สุด สองวัลมุตาบะอะติลิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องทำตาม แบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องอยู่ในกรอบนะ จะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือคำว่าอิคลาสกับคำว่าอิตบะเนี่ย จะสอดคล้องกัน ต้องอิตบะทำตามซุนนะห์แบบฉบับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราตามกฎหลักข้อนี้ไว้นะถ้าเป็นอิบาดะห์เนี่ยต้องเตากีฟียะห์ จะทำเสริมเติมไม่ได้ ถ้าเสริมเติมแล้วคือมันอะฮดะซา ฟีอัมรินามาลัยซะมินุฟะฮุรัด ใครก็ตามที่ทำเติมเสริม ในสิ่งที่ไม่ใช่ บทบัญญัติศาสนาคือไม่มีที่มาที่ไปไม่มีอัลกุรอานรองรับไม่มีหะดีษรองรับไม่มีกียาสมารองรับ ไม่มีอิจมะมารองรับ ไม่มีหลักอดิลละห์ที่เราเรียนกันมาเรื่องของอดิลละห์ชะรอียะห์มารองรับมา support เนี่ย ไอ้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่บิดอะห์ อัลลอฮ์ไม่รับ ทำก็เหนื่อยเสีย กำลังเสียเวลาแต่มันไม่ใช่เสียอย่างเดียวนะมันเป็นบาปด้วย นั้นมันมันจะเป็นเรื่องเศร้าอะไรมากไปกว่าการที่เราทำงานชิ้นหนึ่งเหนื่อยก็เหนื่อยลำบากก็ลำบาก เสียเงินเสียทองเสร็จแล้วได้บาป อันนี้คือต้องระวังมากเลย คำว่าอิตบะเนี่ย สองสิ่งนี้คือเป็นสองสิ่งที่อยู่ในกะลิมะชาดะห์ทั้งสองนะคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สิ่งที่รวมในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคืออิคลาส ที่จะต้องมีอิคลาสต้องมีกอยะห์มีเป้าหมายทำอะไรเป้าหมายปักเรื่องอัลลอฮ์อย่างเดียวเลย สองมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ในยะที่มีความสำคัญคือมุอิตบะเนี่ยทำตามซุนนะห์ทำตามนบีแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะฮุวะกลับไปหาอัลอามัลุศอลิฮ์ อธิบายเพิ่มเติมมาว่า อัตตะกอรบุอิลัลลอฮ์อามานที่ศอลิฮ์คือการแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ อันนี้คำอธิบายที่ที่ลึกซึ้งนะ อามานอิบาดะห์ อามานอัลอามัลุศอลิฮ์หรือคำว่าอิบาดะห์นั่นคืออัตตะกอรุบอิลัลลอฮ์การแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เราทำความดีเนี่ยคือแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ หรือบางคำอาจจะแปลว่าแสวงหาความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ คือให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราทำให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ บิอ์ติกอดิโดยเชื่อ โดยศรัทธา มายาจิบุลิลละห์ นะ ศรัทธาโดยการศรัทธาต่อสิ่งที่วาญิบสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่จำเป็นสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินซิฟาติลกามานจากลักษณะต่างๆอันสมบูรณ์อันสมบูรณ์แบบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมายัสตะฮิกกุฮุและ ศรัทธาเชื่อสิ่งที่ เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ฮูในกระแพอัลลอฮ์ สิ่งที่เป็นสิทธิ ของอัลลอฮ์อาลาอิบาดีฮิเหนือปวงบ่าว และสิ่งนั้นคืออะไรล่ะมินมินตัวนี้เขาเรียกมินบายานบายาอธิบายจากคำว่ามา สิ่งนั้นก็คือมินัลอุบูดียะห์จากการสักการะอิบาดะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าตันซีฮูฮู ว่าตันซีฮิฮิ อัมมาลายะลิกุบิจลาลิและให้ ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์ ให้ความสะอาดกับอัลลอฮ์ อัมมาลายะลิกิบิจลาลิ กับสิ่งที่ไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะอธิบายเรื่องอัสมาซิฟัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อัสมาซิฟัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นั้นบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอิตตาบิอินซึ่งเราเรียกว่าชนชั้นสลัฟเนี่ยเขาศรัทธาเขาเชื่อเข้าใจนะเข้าใจเข้าถึง ซิฟะห์ลักษณะของอัลลอฮ์ และพระนามของอัลลอฮ์นั้นหนึ่งมีคือยืนยันว่ามี ในอัลกุรอานในซุนนะห์ว่าอย่างไรมียืนยันยืนยันว่ามี สอง ไลซะกะมิสลิฮิชัยก็คือว่าไม่เหมือนเนี่ยมีแบบไม่เหมือน ไม่เหมือนที่จินตนาการไม่เหมือนมัคโลกไม่เหมือนมนุษย์ สิ่งที่จินตนาการทั้งหมดเลยนั้นมันไม่ใช่ลักษณะของอัลลอฮ์ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ลงมาฟ้าชั้นที่หนึ่งก็คือลงลงแบบไม่เหมือน ยันซิลุลงก็แปลว่าลงจะไม่มีการจะไม่มีการบิดไม่มีการตะวีน นั่นคือความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ ลงก็คือลง ลงแบบไม่เหมือนไม่เหมือนที่จินตนาการทั้งหมดเลยไม่มีทิศไม่มีอะไรที่จะเอาไปอธิบายในเรื่องของอัลลอฮ์น่ะนั่นคือเรื่องของมัคลุกทั้งหมดเลย ไม่มีที่อัลลอฮ์อ้าวแล้วแบบไหนล่ะมันมาข้อที่สามนะก็คือมอบ มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะลีกุบิญะลาลิเหมาะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือความเข้าใจที่สลัฟเนี่ยเข้าใจง่าย แล้วก็ ไม่ต้องอธิบายมากโดยใช้หลักสามข้อเนี่ย นั้นคำสรุป แสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิอ์ติกอดิมาญะญิบุลิลละคือเขาสรุปว่าโดยผ่านหลักเตาฮีดง่ายๆหลักเตาฮีดญะญิบุลิลละหลักเตาฮีดที่จำเป็นที่อัลลอฮ์ที่เราจะต้องมอบให้กับอัลลอฮ์นี่คือซิฟะห์ลักษณะเราต้องเชื่อศรัทธากับอัลลอฮ์ รู้จักอัลลอฮ์การรู้จักความลุ่มลึกในเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้อิบาดะห์นั้นมี ความลุ่มลึกนะมีความลึกซึ้งนะ แต่คนที่อิบาดะห์มากที่สุดคือคนที่รู้จักอัลลอฮ์มากที่สุด คนที่อิบาดะห์กับอัลลอฮ์อย่าง อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดคือคนที่รู้จักอัลลอฮ์มากที่สุดความ ความอินหรือความลึกซึ้งเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นั้นพอรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนี้แล้วมันทำให้เรานั้นได้ได้มอบถวายสิทธิของอัลลอฮ์ได้อย่างเต็มที่นะ คำว่ามายัสตะฮิกุฮูอะลาอิบาดิฮิมินัลอูบีมินัลอุบูดียะห์เนี่ยความหมายอันเนี้ยมันก็คือความหมายคำว่าเตาฮีดอูลูฮียะห์เนี่ยแหละ เราเนี่ยต้องมอบสิทธิมอบอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนคำที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ถาม ยามุอาซอะตะริฟมาฮักกุลลอฮ์อะลัลอิบาดเนี่ย อันนี้สำคัญ สิทธิของอัลลอฮ์เหนือปวงบ่าวนั่นคืออะไร สัทธรอซูลลอฮ์ก็เฉลยว่าอายะบุดุลลอฮะวะลายุชริกูบิชัยอันคือให้อิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวและไม่แบ่งอิบาดะห์ไม่ตั้งภาคีคือไม่แบ่งอิบาดะห์ ให้กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่เป็นมัคลุกอันนั้นคือนี่สำคัญนะนั้นเหมือนว่ามุศอนนิฟเนี่ยท่านกำลังจะบอกกับเรานะว่าการแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์อิบาดะห์เนี่ยมันต้องมาจากความเชื่อนะ ต้องอีมานความเชื่ออีมานศรัทธาเนี่ยเสร็จแล้วให้เราเป็นแรงผลักดันให้เราได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ เราเชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ทำให้เราได้ทำความดีทำให้เราซอดะกอฮ์ ทำให้เราอยากที่จะเรียนหนังสือทำความดี กับมนุษย์กับพ่อกับแม่ อันนั้นคือเรื่องที่มีความสำคัญ ท่านอธิบายต่อไปว่า อิบาดะห์พื้นฐานของอิบาดะห์ต้องมาจากเชื่อเชื่อในเรื่องศรัทธากับศรัทธากับอัลลอฮ์ เสร็จแล้วเช่นเดียวกันเลยว่าตัสดีกิฮีผ่านมาโดยการที่เชื่อศรัทธา แต่ว่าตัสดีกิฮีโดยการเชื่อศรัทธาอัลลอฮ์วะตัสดีกิรอซูลิลละห์เนี่ยเชื่อศรัทธาต่อรอซูล ฟีกุลคอบรินอัคบาร อัคบารบิฮีอัมมามฎอ จากทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงเรื่องที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมา กุรอานกล่าวไว้ถือว่าเป็นมุอญิซะห์ความมหัศจรรย์ของกุรอาน ในเรื่องของอดีตที่บางคนไม่รู้ เช่นในกรณีเรื่องของ ความสงครามระหว่าง โรมัน นะที่ในกุรอานกล่าวไว้ โรมจะแพ้เสร็จแล้วกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งก็จะกล่าวไว้ ในสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคก่อนๆกับประชาชาติในยุคก่อน นะยิ่งมีการค้นพบอาซาต่างๆทะเลเดดซีเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญ กับสิ่งที่ในกุรอานกล่าวไว้บทลงโทษ ที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันเลยว่าอัมมายัสตักบิลุ อันนี้รอซูลและเชื่อในสิ่งในเรื่องของอนาคตที่ท่านรอซูลกล่าวกล่าวต่อไปอัชรอตุสซาอะห์สัญญาณวันกิยามะห์ จะเป็นอย่างไรโลกจะเป็นอย่างไร ที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ในสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราเชื่อเราศรัทธาในสิ่งนั้นโดยไม่มีข้อแม้เพื่อให้เราได้เตรียมตัวรับมือกับสิ่งนั้น เช่นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะวะรออะกุม ซะนะวาตุลคอดดาอูนคอดดาอูน คอดดาอะ ในยุคถัดจากไปนั้นพวกท่านจะในยุคในยุคผู้คนนั้น จะสัมผัสกับผู้คนในยุคที่มีคนขีดาอะมีการหลอกลวงกันทุจริตกัน ก็จะกล่าวว่าลักษณะโลกจะเป็นแบบไหน นั้นเราเชื่อเราศรัทธา วัลกุตุบศรัทธาต่อในคำบรรดาคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ทรงประทานลงมาอัลกุรอานเราศรัทธาหลักเราเลย เสร็จแล้วตอรอตซะบูตศรัทธาในสิ่งที่สอดคล้องกับอัลกุรอานเราเชื่อเราศรัทธา วัลมะลาอิกะฮ์เช่นเดียวกันเลยนะศรัทธาต่อเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์วะอะฮวาลิลอาคิเราะห์ศรัทธาต่ออาคิเราะห์วันญันนะห์วันนารศรัทธาต่อสวรรค์ศรัทธาต่อนรก วัสซาวาบศรัทธาต่อผลบุญวัลอิกอบบทลงโทษวะฆอยริซาลิกะฮ์และ นอกจากสิ่งดังกล่าว อันเนี้ยเขากำลังอธิบายกับเรานะว่าประเด็นสำคัญเลยนะ ซึ่งจะผลักดันให้เราได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีความกระหาย นะแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์คืออีมาน ไล่มาตั้งอีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ ผ่านหลักเตาฮีดศรัทธาวันอาคิเราะห์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์แล้วก็ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ศรัทธาต่อกอฎอกอดัรทั้งหมดเลย สิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เขาได้ทำความดีนะคือโลกภายในเนี่ยมันเกิดขึ้นโลกภายในมาเปลี่ยนโลกภายนอกนะ ซุมมาต่อมายัสอาฟีอาดาอิมาฟะรฎุฮุลลอฮุอะลาอิบาดีต่อมาเขาก็เพียรพยายามนะที่จะปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเป็นฟัรดูละหมาดบวชซะกาต มินฮุกูกิละ ซึ่งสิ่งที่อัลลอฮฺทรงกำหนดเป็นฟัรดู นั้น มันก็แบ่งเป็นหนึ่งสิทธิสิทธิระหว่างเขากับอัลลอฮ์ยกตัวอย่างแล้ว ละหมาดบวชซะกาต สองว่าฮุกูกิคอลกิฮิสิทธิระหว่าง เขากับอัลลอฮ์ซึ่งเรียกว่าฮักกุลอาดัมนั่นแหละ หน้าที่วาญิบสามีภรรยาพ่อแม่ สิทธิกับเพื่อนกับพี่กับน้องกับคนไม่มีสิทธิมีหน้าที่อยู่เขาก็ปฏิบัติแบบนั้น ไม่เพียงแค่นั้นนะวายุกมิลุซาลิกาบินนาวาฟินวัตตะตะวะอาตเขาสร้างความสมบูรณ์ในอิบาดะห์โดยสิ่งทำกิจที่เป็นอิบาดะห์ภาคสุนนะภาคสมัครใจนาวาฟิน วัตตะตะวะอาตโดยสมัครใจภาคสมัครใจ อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับแต่เขาสมัครใจที่ขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดดุฮา ซอดะกอฮ์ที่เป็นสุนัต อันนี้เป็นสิ่งที่มาสร้างความสมบูรณ์ให้กับเขา วะคุซูซันโดยเฉพาะ อัลมุอักกะดะตะฟีเอากอติฮา บรรดาสุนัตรอวาติบ ที่เป็นมุอักกะดะห์ในช่วงเวลาต่างๆของการละหมาดรอวาติบก็คือ ละหมาดละหมาดสุนัตก่อนหรือหลังละหมาดฟัรดูเนี่ย ก่อนซุบฮี หลังมักริบหลังอิชา ก่อนซุฮดหลังอัซัดหลังซุฮดนั่นคือมุอักกะดะห์ที่มันเหมือนเป็นวาญิบสำหรับเราอะ เสร็จแล้วในการที่เขาทำนั้น นะมุสตะอีนันโดยที่เขาอาศัยขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์อาลาฟิอลิฮิฟิอลิฮาในการกระทำของฟัรดูและของที่เป็นสุนัตเนี่ยอันนี้สิ่งที่เราต้องมีด้วยนะ เรามีความกระหายมีความพยายามแล้วเสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้ทำได้นั่นคือ มุสตะอีนันบิลลาห์นะขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์นะ จะทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นความดีเนี่ยขอกับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาอัลลอฮุมมะอะอินนาอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติก เป็นดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์สอนกับเราเลย ว่าในละหมาดหลังละหมาด ก่อนที่จะให้สลามหรือหลังให้สลามแล้วก็ตามหนึ่งในดุอา ที่จำที่เราทุกคนจะต้องขอตลอดเวลาคือขอให้อัลลอฮ์ช่วยเราได้มีแรงทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นช่วยให้เราได้ทำอิบาดะห์นั้นวะตะฮกีกิฮาและให้ได้สิ่งนั้นเป็นจริงเกิดขึ้นจริงวะตักมีลฮาแล้วขอให้อิบาดะห์นั้นสมบูรณ์ด้วยนะไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะแต่ว่าทำแบบสมบูรณ์ด้วย วะฟิอลิฮาอะลาวะจฮิลอิคลาสและให้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ชิ้นนั้นโดย อยู่ในวิถีของความอิคลาสนะช่วยขอด้วยนะให้อิบาดะห์เรานั้นมีความอิคลาส อัลลซีลายุชวิบุฮุวะรฎุนมินอักรอดินนัฟซียะห์ซึ่งอิบาดะห์ที่อิคลาสนั่นคือสิ่งที่ไม่มีจุดประสงค์อื่นที่เป็นตัวตนนะมาแฝงมาเคลือบแคลงมาปะปน เราไม่ได้ทำเพื่อตนเองนะไม่ได้ทำเพื่อให้มีจุดยืนทำให้คนมาชอบไม่ใช่นะทำเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์อันเนี้ยต้องขอดุอาด้วยนะ หนึ่งในดุอาที่ขอในเรื่องนี้คือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ฉันกลัวนะ บาป นะที่มันยิ่งใหญ่ สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดที่จะเกิดเกิดกับพวกท่านนั้นคือชิรกุลคอฟีนะชิริกคอฟีเนี่ย มันซ่อนมองไม่เห็น บรรดาซอฮาบะห์ถามว่าแล้วเราเนี่ยจะป้องกันมันได้อย่างไร หนึ่งในการป้องกันในการรักษาคือให้เราขอดุอา อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะ บิกะวะอะนะอะลัม วะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัม ให้ขอ บ่อยๆและอ่านดุอานี้ขอบ่อยๆเลย ขอ สิ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งนี้คือขอกับอัลลอฮ์สองให้เรามีความพยายาม ด้วย ว่ากะซาลิกะเช่นเดียวกันเลยนะ คำว่าอามัลอิบาดะห์ซอละห์ที่เราจะเป็นต้องปฏิบัตินั้นคือยะตะกอรบุบ่าวผู้นั้นแสวงหาความความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ บิตัรกิลมุฮัรรอมาตโดยการละทิ้งสิ่งที่เป็นของฮารอม อันนี้ถือว่าเป็นวาญิบเราเช่นเดียวกันเลยแต่วาญิบจะต้องทิ้ง ว่าคุซูซอนโดยเฉพาะอัลลตีตะดูอิลัยฮาอันนุฟุส นั้นสิ่งฮารอมที่จิตใจของเรานั้น เรียกร้องใจของเรานั้น รักชอบสอดคล้องกับ จริตนับสูเนี่ยจริตของเราเนี่ย นะให้พยายามระวังสิ่งนี้นะว่าจะมีรุอิไลฮาและนับสูเรานั้นเอ็นเอียงสู่ของฮารอมอันนั้น แล้วทำอย่างไรล่ะฟายะตะกอรบุอิลาร็อบบิฮิบิตัรกิฮาลิลละห์โดยเขานั้นละทิ้งสิ่งนั้นเพื่ออัลลอฮ์อันนี้สำคัญนะลิลละห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เอากะมากอน มันตะรอกะชัยอันลิลละห์อาวะฎะฮูค็อยรอนมินฮุใครละทิ้งบาปหนึ่งบาปใดก็ตาม เพื่ออัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ทดแทนสิ่งที่ดีกว่านั้นหลายเท่าให้กับเขา แต่มีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งฮารอมเสร็จแล้วเราทิ้งเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นอัลลอฮ์ ให้ความดีมากมายนั้นทิ้งก็ทิ้งเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่ทิ้งทิ้งเพราะหมอห้าม ไม่ดูดบุหรี่เพราะหมอห้ามไม่ไม่ดูดบุหรี่เพราะอัลลอฮ์ไม่ให้เราดูด อันนั้นคือเรื่องที่เรานั้นจะต้องใส่ใจเลยว่าคำว่าทิ้งเพื่ออัลลอฮ์เนี่ย กามายะตะกอรบุอิลัยฮิ และเช่นเดียวกัน เราแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิฟิอลิลมะมูรอตโดยการทำสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงใช้เรา ต่างๆนานาที่ใช้เรา ฟะมะตะฟะมะตาวุฟิกอลอับดุเมื่อใดก็ตามที่บ่าวผู้นั้นได้รับความสำเร็จ มีสุลูกิฮาซิฮิตตอรีกิฟิลอามัลิโดยการที่เดินตามวิถีเส้นทางนี้ ชีวิตเราเนี่ย ให้เกิดอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ผ่านการอีหม่านการศรัทธาของเรา พยายามที่จะให้อิบาดะห์ของเรานั้นเป็นอิบาดะห์ที่มีคุณภาพโดยมีความอิคลาส โดยอิตบะ ทำตาม สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำสิ่งที่กิจสุนัต ที่เป็นวาญิบสิ่งที่เป็นสุนนะ เช่นเดียวกันเลยการละทิ้งสิ่งที่เป็นบาปเพื่ออัลลอฮ์เนี่ย โดยการขอกับอัลลอฮ์ด้วยนะให้เราได้มีความสำเร็จในสิ่งนั้น วัสตะอานัลลอฮะอะลาซาลิกะและเขาขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ พยายามทำแล้วก็ขอกับอัลลอฮ์ อัฟละฮะอันนี้ญาวาบ บุคคลนั้นจะได้รับความสำเร็จมากที่สุดได้รับความสำเร็จวานะยะฮะ อัฟละฮะเขาจะได้ชัยชนะวานะยะฮะและได้รับความสำเร็จ วะกานะกะมาลุฮูบิฮะซะบิมากอมะบิฮิมินฮาซิลอุมูร กะมาลุฮูความสมบูรณ์แบบของบ่าวผู้นั้น หรือความสมบูรณ์แบบของอามันซอและห์อันนั้นเนี่ย บิฮะซะบิมันก็ขึ้นอยู่กับมากอมะบิฮิมินฮาซิลอุมูรขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาผู้นั้นยืนหยัดในการปฏิบัติ ยืนหยัดทำเนี่ยหลักการแค่นี้หลักการที่ทำอามัลอิบาดะอิบาดะฮ์ที่ซอและห์ หลักที่ช่วยให้อามัลอิบาดะฮ์ที่ซอและห์นั้นเกิดขึ้นเป็นจริงได้ หากใครพยายามมากเท่าไหร่ ก็ได้รับ ผลบุญมากเท่านั้น วะนักซุฮูเช่นเดียวกันในทางตรงข้ามและความบกพร่อง ความด่างพร้อยความดักด่างพร้อยในอามัลอิบาดะห์ที่ซอเลห์ บิฮาซาบิมาฟาตะฮูมินฮามันก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ขาดตกบกพร่องไปในเรื่องนี้ ไม่พยายามทำไม่พยายามที่จะรักษา นั้นก็อย่าได้โทษใครเลยนอกจากโทษตัวของเขาเหมือนหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนามะอุวัฟฟีกุมอะมาลอินนามะอุวัฟฟีอะมาละกุมฟีฮา แท้จริงแล้วเราอัลลอฮ์ จะตอบแทนอามาลอิบาดะห์ที่ทำไว้นั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ทำไว้ไม่ต้องกลัวอัลลอฮ์ให้ ยิ่งเราทำได้มุมานะเพียรพยายาม ได้มากเท่าไหร่อัลลอฮ์เก็บไว้ให้และเพิ่มพูนให้ วะมันวะญะดะฟีฮาฟัลยะฮ์มะดิลละห์ใครที่ได้เจอในสิ่งนี้พบในตัวเขามีสิ่งนี้ทุ่มเทอยู่ในวิถีของอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์นะว่าความสำเร็จที่แท้จริงอัลลอฮ์ให้เรามานะ บางครั้งเราพยายามแต่ อัลลอฮ์ไม่ให้ก็มีนะนั้นอัลลอฮ์เราพยายามและอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ วะมันวะยะดะฆอยรอซาลิกะอันนี้สำคัญใครก็ตามที่พบ ว่าตัวของเขานั้นมันไม่ได้ดังกล่าวมานะมันไม่ได้ทำเหมือนที่เรา ไม่ได้เหมือนที่เราเรียนรู้มาในวันนี้ฟาลายะลูมันนะอิลลานัฟซะก็อย่าได้โทษใครเลยนอกจากตัวเขาเองที่ไม่มีความเพียรไม่มีความพยายามไม่มีความว่าฮิรสกระตือรือร้น ในเรื่องสิ่งที่ดีๆนั่นคือสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้สิ่งที่ สอดคล้องกับคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิฮริสอะลามายันฟะอุกะ จงแสวงหา จงไขว่คว้าสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับท่านก็คือเนี่ยชีวิตเราก็คือให้เราได้ไขว่คว้าอามานอิบาดะห์ที่ซอเลห์และให้จำไว้ว่าว่าไม่ใช่เพียงแค่สักแต่ว่าทำนะ แต่อามานนั้นต้องซอเลห์ด้วยต้องดีด้วยไอ้คำว่าดีนั่นก็คือหลักการที่ผ่านมาซึ่งหัวใจคำว่าดีนั้นสองข้อ อิคลาสกับอิตบะอันนี้เรื่องที่เรื่องที่สำคัญที่เราต้องใส่ใจไว้ พอยึดถือวิธีนี้วิธีนี้ได้มันก็เป็นไปตามคำของมุซันนะว่าอัฟละห์วะนาญะห์ เขาจะสำเร็จและได้รับชัยชนะนะ ศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิ วะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน